กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Tokyo Ghoul Awakening อีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมได้ปั้นตัวละครระดับแบบ แอล อาร์ ทั้งนั้นเลยครับ ดูสิครับอื้อหือแม่ รุ้งเชียวนะ แต่มันขาดไปช่องนึงนะครับ เพื่อจะให้ช่องมันเต็มเนี่ย วันนี้ผมก็เลย จะจัดตัวนี้ให้มันเป็นระดับ แอล อาร์ นั่นก็คือคาเนกิเคนนั่นเองนะครับ แต่เป็นร่างต้นนะครับ ก็ไปดูผมอัพกันเลย ว่าจะใช้เวลากี่นาที ไปครับไปดูตอนผมอัพกัน let's go ครับ ก็ตอนนี้เราอัพได้มาประมาณนี้แล้วนะครับ รู้สึกว่าโทเค็นจะไม่พอนะครับ แต่เราจะหาวิถีทางอัพตัวนี้ให้ได้ ผมไม่ยอม มา ผมหาอะไรก็ได้อะด่านอะไรก็ได้ที่มันได้อะ โอ้โห ความยากอะไรหนึ่งดาวอ๋อกวาดล้างไม่ได้อีก อืม ต้องเริ่มอะ อืม ผมว่าไปดูตอนที่ผมได้โทเค็นมาอัพกันดีกว่า และเรามาสรุปท้ายคลิปกันว่าใช้ประมาณกี่นาที ก็โอเคครับ let's go โอ้ ก็ในที่สุดก็อัพได้สักที คือแบบว่า โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ อืม ก็โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น แอล อาร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว ให้สอนอะไรอีกเนี่ย เอากดเข้าไป เฮ้ย กล่องอะไรเนี่ย แล้วผมมี กุญแจเป็นร้อยหกอันเลยเหรอ อ๋อ ผมก็สุ่มไป มันได้อะไรอะ ผมก็งงอะ มันได้อะไร ได้แบบพวกแบบรูนท่าไม่ตายอะไรประมาณนี้เหรอ ผมก็ไม่รู้นะ ก็สุ่มๆไปแล้วกัน อืม สุ่มไป กดสุ่ม สุ่มไป สุ่มไป รัวๆ รัวๆ จังหวะนี้รัวๆ รัวๆ รัวๆ ว่าไง รัวๆ โอ้โห รัวๆ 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 โห เมื่อไหร่มันจะหมดวะท่านผู้ชม อืม ผมขอเร่งความเร็วคลิป สักหน่อย มา let's go อ่ะโอเค สรุปว่ามันจะให้ใส่อะไร เหมือนรูนอะเหมือนรูนแบบถ้าไม่ตายอะไรก็ไม่รู้อะโอ้โห ให้อัพ อ่ะ อัพไป อืม แล้วก็เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นอะไรอะ เอส อาร์ อ๋อของคานิกิ มันจะเรียกว่ายังไงดีอ่ะมันเหมือนรูนก็ไม่เชิงนะ ผมเรียกว่าใส่ <laughs> ใส่แบบรูนถ้าไม่ตายแล้วกันอ๋อเรียกแค่นี้แหละผมไม่รู้ ก็เลื่อนขั้นไปเลื่อนขั้นอ่ะกดกลับ อืมเลื่อนขั้นต่ออ่ะ อ๋อโอเคต่อไปตัวนี้มามาเลื่อนขั้นกันเลยโอ้ยผมจะเรียกว่ายังไงดีจะรูนถ้าไม่ตายมัน ยังไงเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับอืม อะไรอ่ะอ๋อตัวนี้ไม่มี ก็โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาผมจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าผมใช้ไปกี่นาทีผมใช้ไป ยี่สิบสองนาทีนะครับกว่าจะได้โทเค็นอะไรมาโอ้โหมัน ยากอะยาก มันไม่ยากแหละแต่ว่ามันนานก็ภารกิจของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย